ช่อง BABY อั่งเปาครับ
<chuckles> โอ้ทำอะไรครับ
รดน้ำต้นไม้ครับ
นี่
เพิ่งจะเสร็จงานครับ เดี๋ยวว่าจะไปลงผักเย็นนี้แปลงนู้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนมืด
เอาไปดูตอนมืดนะคะเพื่อนๆ
ว่าจะลงแล้วแหละไม่รู้ว่าต้นไหนมั่งก็ไม่รู้ลงไปก่อนนกจิกตายหมด
ใช่
น้อยหนาก็หมดแล้วมั้งหมดฤดูมันแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว ต่อไปก็ผักสวนครัวนะครับเพื่อนๆครับ
สวนครัว เหมือนลูก
ทำไมเปิดกล้องยังเหนื่อย
เหนื่อยไหม ฮะ เพื่อนๆน้องอั่งเปาดูไว้นะคะนี่ป้าโอ๋เด็กกรุงเทพ ชอบปลูกผักเป็นชีวิตจิตใจ เพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพเขาไม่มีดิน <chuckles> เขามีแต่ปูน <chuckles> อะ
มีแต่ปูน หาดินยาก
เขามาเป็นเขย ที่ขอนแก่นนะเขาชอบมาก เขามาตั้งแต่วันที่2 พฤศจิก ถ้า2 กุมภานี้ครบ3 เดือนเต็มนะคะ เป็นเด็กบ้านนอกเต็มตัว รู้สึกคิดถึงกรุงเทพไหมป้าโอ
ไม่ ใบมาก็งั้น
รู้สึกรักบ้านนอกขึ้นมาทันที ไม่อยากไปรถติดแล้วเหรอ
บอก
<chuckles>
น่าเบื่อ มาติดกันนักกันหนาติดคักติดแน่ น้ำมันก็แพง
ใช่ อยู่นี่
ไข่ยังแพง ที่นี่ก็แพงราคาเดียวกันน้ำมัน
แต่ ฮะ
ไม่มีแต่แพงก็พอกัน
แพงพอกันแต่ค่าใช้จ่ายไม่สูงเด้อ
นี่มันเริ่มแตกแล้วเนี่ยน่าจะติดแล้วแหละ
ต้นมะม่วงอะไรพันธุ์อะไร
น้ำดอกไม้ พอสุกแล้วมันหวานเลยน้ำดอกไม้เพื่อนๆไม่ใช่ทะลึ่งเอาไปกินดิบ
ใช่ นี่จริงๆ มันเริ่มมืดแล้วนะคะ
มันมืดแล้ว6 โมง
แต่ถ่ายใช่มันมืดนะคะ ดูด้วยตาเปล่า แต่ถ่ายผ่านกล้องนี้ ยังชัดอยู่เลย ยังเหมือน
มันยังสว่างอยู่
มันยังสว่าง เนี่ยค่ะ ไฟ
ให้มันลุมยอดได้นะเนี่ย
ติดแล้วเห็นไหมคะ ลูกกลมๆเล็กๆ อะไรนะ
ยอดมันลุมอะ
ใช่
ได้นะมันลุมเนี่ย
อยากกินยำอ่ะเธอ ทำยำให้กินหน่อย
บอก
กินยำวุ้นเส้น
กินแล้ว
เมื่อกี้ทำกับข้าวไม่เป็นค่ะเพื่อนๆ
ก็จะไปข้าวโพดนั่งกินเล่นอยู่
<chuckles> เพื่อนๆน้องเป่าฮะ
ว่าจะข้าวโพดมากินเล่นอยู่เนี่ย
ทำแต่งานบ้านงานเรือนได้แต่งานครัวนี้บายบาย
ที่เราต้องหา
ทำบ่เป็น โอ้ยอย่าไปจี้มันทียายงามทำวันนั้นก็บอกจี้
อะ
ดูตัวเองรถสิ
ไม่ตรงกลางไม่มีต้นไม้ให้น้ำลงไปข้างล่าง
โอ้ยพอแล้ว
เดี๋ยวมันออกข้างดู
ก็ลง นะเริ่มทะเลาะกันแล้ว
ให้มันออกด้านข้างงั้นไอ้นี่หมดมันลงไปไม่ถึงข้างล่างขุดไปข้างล่างยังแข็งอยู่เลย
แข็งหรอก ไม่แข็งแล้ว ดินอยู่ได้ขนาดนี้
ไม่ได้จี้ต้นไม้จี้ดินลงไปข้างล่างให้น้ำมันซึม
นี่ค่ะ เปิดไฟร้านลูกค้าไม่อยู่นะคะ
มันยังไม่ซึมเลยไหมล่ะ
นี่ค่ะมืดแล้ว
เบิ่ง แข็งจะตาย
น้องเปานู่นอยู่บ้านตาตรงนู้น
แข็งอะไรนักหนา
ฮะ
รดน้ำมาหลายเดือนไม่ได้ซึม
ฮะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราติดตาม
ไปแปลงหลัง
ชีวิต เซเลบ ร้านน้องเปาปิดทุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่า อยู่เส้นนี้
จะโตไหมวะเนี่ย
โต
มะละกอน่าจะเป็นต้นเตี้ย รู้ที่ไปเองว่า มีสาลีอันหนึ่งนี่หว่า นี่ครับบุ้งอันนี้ตาย
ยังไง
ไปดูแปลงหลังดีกว่า คนเดี๋ยวเราจะต้องลงคืนนี้
ไปค่ะ โอ้พาไปนะคะ
เพราะว่าตัวแสบไม่อยู่
<laughs> ลูกค้าเพิ่งเข้ามานะติดตามชีวิตป๋าโอ๋อยู่
เนี่ยแปลงเนี่ยคืนนี้นี่
นี่ค่ะป๋าโอ๋ขุดไว้ ยังไงยังไง
คืนนี้ ฐานมันไม่ก็ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน
ยังไง
หรือจะลงผักบุ้งหรือจะลงอะไรลงเลย
ลงเลย
ผักบุ้งเหรอ
ลงเลยค่ะ คุณอยากลงอะไรคุณก็ลงเลยค่ะ
เอาต้นที่งอกมาลงดีกว่า เอาไปปลูกรวมไปรวมมาเป็นอะไรวะ
มันก็ยืนต้นตายถ้าคุณไม่รีบลงอะค่ะ
เป็นอะไรวะเป็นไอ้เนี่ย มะเขือเปราะ
ใช่ไหมคะ
นี่ดินน้ำยังไม่ลงแข็ง
ใส่ขี้วัวยังเอาขี้ควายยัง
เฮ้ยไม่ได้ใส่นี่หว่า ใส่ว่าแปลงนี้ไม่ได้ใส่วะ
ไม่รู้เธอขุดอยู่คนเดียว
แปลงนี้ไม่ได้ใส่มีแต่เก็บเผา เนี่ยดินน้ำเจาะไม่ลง
เอาน่า
แข็ง
พอได้กินผักแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจ
มะพร้าวรอดต้นเดียว ยังตายหมดแล้ว
วิถี เกษตรชาวบ้านนะคะเพื่อนๆมันเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวฝนตก แต่อากาศเช้าเย็นนี้หนาวนะคะ เช้าตื่นมาต้องใส่เสื้อกันหนาว เมื่อเช้าก็ พาน้องอั่งเปาไป ใส่บาตร แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะ
อาทิตย์นี้ไม่มีท่าว่าจะต่อสปริงเกิล เปิดรถเอาขี้เกียจนี่แล้ว
เอาสายก็ยาวอยู่
เริ่มตายเยอะ ตายคักตายแน่ ตายอย่าง เมื่อวานยังไม่ตายเลยวันนี้ตายแล้ว
<laughs>
โอ้ย
นี่ค่ะ ไปสำรวจ
นี่ตายห่าหมดเลย
ใช่
ปลูกต้นไม้ก็เอาใจยากยาก
จริง นี่ถ้าไม่ตัดข้างหลังนี้ ข้างหน้าเขียวแล้วนะเธอ
โอ้ตายทั้งดิบ นะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ที่ป้าโอตัดไว้เริ่มเขียว เห็นไหมดำเขียวๆ
มันมาอีกแล้ว
ไอ้เหลืองๆไกลๆนู้นคือต้นใหญ่
โอ้ต้นนี้ต้องลงเดี๋ยวไม่ลดไม่ได้เนี่ย
ยังไหมคะ ต้นที่ตัดนี้กำลังเริ่มเขียว น่ากิน อ่ะ
โอ้ย ฝรั่ง
นู่นค่ะ
ฝนตกวันเดียวก็ไม่เห็นท่วมเลยไม่เห็นแฉะเลย
ใช่
โอ้ยนี่ว่า
ใช่
ตายเหรอวะ
นี่ค่ะ นี่กองขี้ควาย ขี้ควายแห้งแล้ว
เอ้าอีไปวะ
อะไร นี่ค่ะเขาตามหาต้นไม้เขาอยู่
ตายแล้วอ่ะเมื่อวานดีอยู่เลย
โอ๊ยตาย
ตายแล้ว
อะ
ตาย
ชีวิตจ้าจังไม่รอด นู่นค่ะป้าโออยู่นู่นมันมืดแล้วนะคะเพื่อน
ต้นนี้รอดเหรอเธอ
ๆฮะ
ต้นนี้รอดอยู่ต้นส้ม
เหรอ
ต้นนู้นตาย
นี่ขนาดรดน้ำทุกวันนะ นี่เราไม่อยู่ 4-5 วันนี้ไม่ตายเหรอ
ตายยังไงก็ตายเพิ่งลงเนี่ย
พอดีวันที่1 กุมภาไม่กี้จะ
ต้นนี้ตายแล้ว
เข้าโรงพยาบาลนะคะป้าโอต้องไปเฝ้า น้องเปานี่ก็คือไปอยู่กับคิตตี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ วันที่1มันวันอังคารแล้วเดี๋ยววันเสาร์ ก็จะกลับมานะคะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ
ต้นนี้เหมือนจะรอด
สวัสดีค่ะ เจอโบกมือบ๊ายบายหน่อย
นะ
โบกมือบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย